กินเที่ยวง่ายๆ สไตล์ปูธนนท์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กินเที่ยวง่ายๆ สไตล์ปูธนนท์วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับโรงหล่อทองเหลืองบ้านท่ากระยางจังหวัดลพบุรี เราเข้ามาชมด้านในกันเลยจ้า ภายในมีเครื่องทองเหลืองนะคะไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป
แสงธรรมสาดแสงสาดแสงบารมีกล้าแกล่ง
ประติมากรรมต่างๆ รูปหล่อต่างๆซึ่งจะเป็นเนื้อทองเหลืองทั้งหมดนะคะ
หนุนดวงให้แรงแสงเขา
ทั้งเป็นของฝาก
ให้เราเจอจ้า
ของกำนัลให้กับผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ช่างอัศจรรย์
ตอนนี้พี่ปูของเราจะพาทุกท่านนะคะเข้ามาเยี่ยมชมด้านในค่ะ
ชีวิตพลิกฟื้นทันตา ทุกคนมุ่งมา
ดูบรรยากาศด้านในร้านกันนะคะ
บ้านแค กราบหลวงพ่อกวย
สวยงามมากเลยค่ะ มีแต่เครื่องทองเหลือง
ชนมนมอง
อร่ามไปหมดเลย
มนมองทำอะไรติดขัด ให้ตรงมาวัด
มีทั้งครุฑนะคะทั้งยักษ์นะคะท้าวเทพสุวรรณ
กราบพ่อขอให้ท่านช่วย
ทั้งเรือสำเภา แล้วก็รูปหล่อของรัชกาลต่างๆนะคะ
ยากจนข้นแค้นจุดธูปบอกหลวงพ่อกวย หลวงพ่อช่วยด้วยช่วยด้วย
เดินชมบรรยากาศพร้อมๆกับพี่ปูกันเลยจ้า
บุญมาเมตตาลูกทีโคสิตารามงดงามทั่วเขตเพชรแท้ หรือว่าบ้านแค
ราคาของเครื่องทองเหลืองด้านในนะคะ
ป้ายวัด
ก็ราคาไม่แพงค่ะ
ชัดเจน ที่นี
หลักร้อยถึงหลักห่มื่นนะคะ
ลูกเคยเสียหลัก ทุกหนักหลายเรื่องเต็มที มาขอบารมี หลวงพ่อกวยช่วยบันดาลดล
โรงหล่อทองเหลืองบ้านท่ากระยางจังหวัดลพบุรี ได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
สมหวังอย่างแรง อย่างแรงด้วยบารมีหลวงพ่อ
2498 นะคะ แล้วก็ได้รับระดับผลิตภัณฑ์ 5 ดาว
ผ่านมารวยทอก็ดี
เมื่อปี 2545 นะคะเป็น
มันมีบุญ หล่น
ในโครงการ 1ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์นะคะ
คิดถึงกิ่งแค
ของจังหวัดลพบุรี
บ้านแค
จนถึงปัจจุบันนี้
กลับมาอีกคน
ก็รวมระยะเวลาได้กว่า 69 ปีแล้วค่ะ
ร่ำรวยหายจนมาสิที่โคสิตารา
สินค้าของทางโรงหล่อนะคะ ใช้ช่างของลพบุรีทั้งนั้นนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ เป็นโรงหล่อที่ช่วยเหลือชุมชน แล้วก็ทำให้ชาวบ้านมีรายได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของที่นี่นอกจากจะส่งขายในประเทศแล้ว ยังส่งออกไปขายต่างประเทศด้วยค่ะ
โคสิตา
ถ้าใครผ่านมาแถวลพบุรีนะคะ
รามงดงามทั่วเขตเพชรแท
อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชม้ โรงหล่อบ้านท่ากระยางจังหวัดลพบุรีนะคะ
หรือว่าบ้านแค ป้ายวัด
รับรองท่านจะไม่ผิดหวังค่ะ
ชัดเจน ที่นี
และจะได้รับ
่ ลูกเคยเสียหลัก
ประติมากรรมสวยๆกลับบ้านไปด้วย
ทุกหนักหลายเรื่องเต็มที
ฝีมือของช่างโรงหล่อลพบุรีไม่แพ้ฝีมือของช่างไหนๆในประเทศไทยเลยจ้า
มาขอบารมี หลวงพ่อกวยช่วยบันดาลดล สมหวังอย่างแรง
วันนี้พี่ปูธนนท์ก็ขอฝากนะคะ
อย่างแรงด้วยบารมีหลวงพ่อ
ถ้าใครอยากได้ประติมากรรมสวยๆนะคะ เป็นเครื่องทองเหลือง
ผ่านมาเคยท้อ
อย่าลืม
ก็ดี
แวะมาเยี่ยมชมแล้วก็มาซื้อหากันได้ที่โรงหล่อทองเหลืองบ้านท่ากระยาง
มันมีบุญ หล่น คิดถึงจริงแท้
ตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีจ้า
บ้านแค่กลับมาอีกคน ร่ำรวยหายจนมาสิ
สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ
ที่โคสิตา
เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
รา
และคอยติดตามนะคะ ว่าคลิปหน้าพี่ปูจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกๆคนจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube ปูธนนท์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ทุกคนหม่นมองหม่นมองทำอะไรติดขัด ให้ตรงมาวัด กราบพ่อขอให้ท่านช่วย